โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Eland'orr ตาที่ 1,000 ของ ID นะครับผมเป็นลูกรักตัวที่ 2 ของผมเลยนะครับ ที่ผมเก็บเม็ดส้มต่อจากตัวของทอนเนาะฮีโร่ตัวนี้ที่ผมชอบเล่นมันก็เดินเกมไวนะครับ แถมยังเป็นสาย carry ด้วยนะครับผมนี่ครับเล่นทั้งหมด 999 เกมนะครับเกมที่จะเล่นต่อไปนี้ก็คือเกมที่ 1,000 นะครับผม อัตราชนะ 56.9 เองนะครับ ผมอาจจะ win ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมพอเล่นเป็นแนวทางให้คนดูเนี่ยนำไปเล่นตามได้นะครับผมก็เป็นอดีตเม็ดส้มคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเกมที่ 1,000 เนี่ยจะแพ้หรือว่าชนะแล้วก็จะตึงสักแค่ไหนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมคูปอง RoV นะครับ ผมขอแนะนำร้าน Top Up Gamer ร้านเติมคูปอง RoV ราคาถูก ใช้แค่เพียง Open ID ในการเติมปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ติดต่อทางร้านได้ที่ Line ID @topupgamer อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าน่าจะตึงนะครับผมเจอนาคอสนะ นาคอสนี่ถ้าปล่อยหลุดนะครับ เจอทุกเกมเลยนะครับ ตัวมันค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้ผมก็กดมากับเพื่อนนะครับ แต่ไม่ได้กด 5 นะ เริ่มเกมมาเราก็มาเอาบัฟฟ้านะครับผมตามสูตรเนาะอัพ 1 เพื่อนเราก็ไปเวทแดงนะครับ คู่กลางเราเป็นตัวต้นเกมนะ ไหวอยู่แล้ว เอาจริงๆเนี่ยความคิดของผมนะครับ ตัวของนาคอสเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ เกมนี้เนี่ยผมปล่อยนาคอสหลุดนะครับ ผมไม่ได้แบนนะ เพราะว่า Eland'orr เนี่ยมันก็สู้ได้นะครับ อยู่ที่ว่าใครฟาร์มเงินนำกว่ากันนะครับผม Eland'orr กับนาคอสเนี่ยมันตัวพิ้วแบบพอๆกันเลยนะครับ skill มันวิบวับนะครับ วัดกันที่เงินนะครับการฟาร์มนะการฟาร์มเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับป่าเนาะ ถ้าฝั่งใดเงินนำเนี่ยฝั่งนั้นก็ชนะได้เลยนะครับผม แล้วเหมือนว่ามาลอดเขาจะหิวนะในป้อมเลย โดนบาดัม first blood นะครับ เฮ้ยแล้วฮายาเตะเขาจะมาลาดแดงผมอ่ะเนี่ย ก็ได้ธนูขั้น2เนี่ยเราก็จะไปขึ้นรองเท้ากัน CC นะครับ ส่วน rune กับพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ผมลืมบอกเลย rune ที่ผมใช้เนี่ยเป็น rune ตีไว 26 นะครับ แล้วก็พลังแฝง Holy Summoner เนาะก็คือพลังแฝงที่มันจะออกมาช่วยเราโจมตีนั่นเองนะครับ ยิ่งเราตีไวเท่าไหร่เนี่ย พลังแฝงก็จะตีไวตามไปด้วยนะครับ เอาจริงๆเนี่ย rune Eland'orr เนี่ยใช้ได้ 2 แบบนะครับ ก็คือคี16 กับตีไว 26 นะครับคี16 ก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเล่นคู่กับพลังแฝง Holy Summoner เนี่ย ตีไว 26 เนี่ยจะใช้คุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันได้ความเร็วการโจมตีนั่นเองเนาะ พลังแฝงมันก็จะตีไวตามไปด้วยนะครับ ถ้าเล่น rune คี16นะครับ จะเล่นพลังแฝงนี้หรือว่าเล่นตายเกิดก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับ เกมนี้เนี่ยผมเล่นตีไว26 เพราะว่าผมเล่นคี16 บ่อยแล้วไง ก็เลยอยากให้คนดูเห็น rune ตีไว26 บ้างนะครับ เพื่อนเราเล่นดีมากเลยนะ คือไม่ให้นาคอสฟาร์มอ่ะ ผมก็มาเวทนะครับ นาคอสนี่ไม่ได้แตะแดงเลยนะ 2 นาที <laughs> โอ้แถมตายด้วยนะครับ เราเล่นสบายนะเกมนี้ ถ้านาคอสไม่ได้ฟาร์มนะครับ บอกเลยว่าทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนนะครับผม ตอนนี้เพื่อนเราเป็นงานนะ เล่นไม่เหนื่อยมากนะครับ เราก็เก็บ creep แล้วก็มาวน timing นะครับ เราก็ไป gank ล่างนะครับผม อย่างนี้สวยดิฮายา อุ้ย มาหลอดช็อก หลบก่อน ตายไหม นิดเดียวนะครับ สวยมาดิ ผมว่าผมไหวนะ อุ้ย โอ้โห หลบไม่ทันนะครับ เรียบร้อยเลย ตายไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาฟาร์มใหม่ได้เนาะ ตอนนี้เนี่ยเงินเรานำนะครับ เงินเราไม่ได้ตามเนาะ ใน minimap เนี่ยจะสังเกตว่า buff แดงอีกฝั่งจะเกิดนะครับ ผมฟาร์ม creep อันนี้เสร็จเนี่ยก็จะไปเข้า buff แดงเลยนะครับ ทีมเราค่อนข้างเป็นงานนะครับผมรู้ว่าแดงอีกฝั่งเกิดเนี่ยก็จะไปเล่นตรง buff นะครับ เกมนี้ผมเลยบอกไงว่าเล่นง่ายนะ เพื่อนค่อนข้างเป็นงาน 4 นาทีแล้วเนี่ยนาคอสยังไม่ได้จับ buff แดงเลยนะครับ ฝั่งเขาก็ไม่ได้จับนะ ฝั่งเรานี่แทบจะไม่มีโอกาสได้ buff แดงเลยนะ ตอนนี้ถ้าเราจะเลือกเล่นเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบเนาะ เหมือนว่าบอดัมน่าจะไปเล่นแล้วนะเล่นล่าง ต้องไปนะครับ ยังไงเอ่ย บอดัมจะตายแล้วเพื่อน เฮ้ยผมไหว ผลัก เอ้าผลักไม่โดน ชิบหาย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เสียดายจัดเลยนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผลักโดนวีล่าเนี่ยผมว่าได้นะ 2 ตัวเลย นาคอสมาดิ เอ้าเราเจอวีล่า ผมรอดไหมนี่ เฮ้ยนิดเดียว โอ้โห ไม่รอดนะครับ แวนเอาหน่อยเพื่อน สวย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาฟาร์มใหม่เนาะ เพื่อนเราก็ฆ่าให้แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยช็อตเมื่อกี้เรียกว่าโยนก็ได้นะ เพราะว่าผมพุ่งเข้าไปหานาคอสในป้อมเนาะ นึกว่าวีล่ามันกลับบ้านไปแล้วไง ช็อตเมื่อกี้ พุ่งไปปุ๊บเจอวีล่า skill 2นี่ไปไม่เป็นเลยนะครับ ปิดไว้หน่อยมาเลนบน อย่างนี้ตายแน่นอนครับ ไม่มีใครมาช่วย เล่นต่อได้เนี่ยบอด้ามงัดหน่อยเพื่อน เอาหน่อย สวยวิล่ามานี่ ได้แดงนะครับ6 นาทีเนี่ยตั้งแต่เริ่มมานะครับนาคอสยังไม่ได้จับ buff แดงตัวเองเลยนะ เฮ้ยแบบ เห็นนาคอสอยู่ล่าง เนียนป้อมนะ ให้ mage ไปกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่า ดักฆ่าหน่อย มี buff ฟ้าด้วยนะผมจะไล่ทันหรือเปล่า ลองหน่อยนะครับ โอ้โห พุ่งทีนี่โคตรไกลเลยไม่น่าไล่ทันนะครับ ฮายาจะตายนะ น่าจะได้นะครับ มาผมเอง ตาย1ตาย2ตาย3สวยครับนี่ครับผมความได้เปรียบของเกมนำนะครับมันก็จะเล่นอย่างนี้แหละ จะตีแรงกว่าเขาอะ เดี๋ยวเรามาเอามังกรต่อเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Eland'orr เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟาร์มไวมากๆนะครับผม แนะนำนะครับให้เดินคู่กับ roam แล้วก็ mage เนาะ อ้าวมังกรไม่ตาย เมื่อกี้แบบคำนวณ damage ผิดพลาดนะครับ โอเค นาคอสเกมนี้ไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ อ้าวแล้ว buff ฟ้าเกิดพอดิบพอดีเลย ไม่ต้องเอา buff ฟ้า ยังไงเล่นไหม โอ้บอดัมตายนะครับ ไม่น่าเล่นไหวนะเดี๋ยวรอเพื่อนก็ได้นะครับ เนี่ย buff แดงขึ้นนะ timing เป๊ะจัด นาคอสไม่ได้ฟาร์มบอกเลย อ๋อติดหินนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากลองเล่น Eland'orr นะผมแนะนำว่าต้นเกมเนี่ยเราต้อง tag lane บ่อยๆนะครับ เราต้องเล่นเห็นแก่ตัวพูดกันตรงๆนะครับ การที่เราเงินนำเนี่ยจะทำให้เราทำเกมได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะครับ รวยกว่ามีของเยอะกว่าเท่ากับได้เปรียบนะครับ แต่เราต้องแบกทีมให้ได้นะครับผมการที่เราไป tag lane เขาบ่อยๆเนี่ย ก็ทำให้เขาจนเหมือนกันนะครับเขาก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่เราเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับการที่ไป tag lane คนอื่นเนาะ แต่ว่าถ้าเราทำได้เนี่ยมันก็คุ้มนะครับมันก็เป็นผลดีแก่ทีมทั้งหมดเลยนะครับผม มี damage ทำเกมนะครับ teamfight เราก็ได้เปรียบอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเราก็เล่นเหมือน carry ปกตินะครับตีไป ตีไปผลักนะครับ เพื่อนเขาบวกแล้วก็กดกลับอย่างนี้แล้วก็ไล่ซอยมาหลอด นาคอสมาแล้วก็กดกลับอย่างนี้ครับผมทิ้งผีเสื้อไว้ข้างหลังนะครับ combo Eland'orr เนี่ยไม่ตายตัวนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่ combo หรอกผมว่ามันเป็นการจุกมากกว่านะครับจุกแล้วก็ไล่ฆ่าเนาะ คือเราจะกด2ก่อนก็ได้1ก่อนก็ได้นะครับอยู่ที่สถานการณ์ล้วนๆนะครับ ถ้าอยากลองแบบรู้ว่ากดอันไหนก่อนอะไรก่อนเนี่ยลองไปเล่นธรรมดาเยอะๆนะครับ ฝึกในธรรมดาก็ได้เนาะ ผมเล่นแรกๆก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราก็ฝึกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามือเองเนาะ ตัวมันเล่นแรกๆค่อนข้างงงนะครับ ไม่แนะนำให้แบบเล่นตาแรกเอาไปลงแรงไม่ได้นะครับผม อาจจะโดนเพื่อนด่าก็ได้นะครับ บวกมาล่ะ มาหลอดสวยครับ มาดิ นาคอส เนี่ยเราก็ยืนตีชิวๆเลยนะครับ เงินเรานำอ่ะเนาะ คีปกลางเข้าด้วยนะครับ ได้อะนี่ ไม่มีใครมากันแบบนี้ ขอป้อมก่อนเลย สวยครับ แล้วกลับมา เมื่อเราได้เปรียบนะครับ เราควรจบเกมให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Eland'orr เนี่ย เล่น late game ไม่ได้เลยนะครับผม ไปวัดกับ carry late game ที่มีของเนี่ย โดนเขายิงนัด2นัดก็ตายแล้วนะครับ สู้ไม่ไหวนะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ตัวของ Eland'orr เนาะ ทุกตัวแหละครับ มีข้อดีมีข้อเสียหมดเนาะ อยู่ที่เราจะเลือกเล่นในเกมนั้นได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ โอเค ได้ฟ้าแล้วนะครับ อ้าว มาหลอด มาคนเดียวแบบนี้ ตายสิครับ ฮายาเตะก็ตายนะ ต้องเล่นต่อแหละ คีปกลางเข้าด้วยนะครับ เอาวิล่าก็ตายนะ อย่างนี้เสร็จครับ ไว้ สวย แล้วนาคอสจะไปจบล่างหรอ จบทันเหรอเพื่อน คีบกลางมาแล้วเด้อ คีบกลางมาแล้วเด้อ ขอจบก่อนละกัน เรียบร้อยครับผม เกมที่ 1,000 ของผมนะครับ จบได้สวยมากๆเลยนะครับ ไม่ตึงนะเกมนี้ Victory ไปครับ นี่ได้ MVP ด้วยนะครับ นึกว่าแวนจะได้นะเกมนี้ โอเคเราได้ MVP นะครับผม สวยงามครับ 927 นะ นี่ครับผม ตาที่ 1,000 นะครับ เลขสวยมากเลยนะครับ น่าจะเม็ดส้มอีกตัวหนึ่งเนาะ ยืนแบบเม็ดส้ม 4 ตัวเท่ๆเลยนะครับ เปิดมาส่องโปรไฟล์เนาะ ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ